ดูการบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน แม่ขายปลา แม่ไปตลาดซื้อปลาไก่และกุ้งมามาชั่งน้ำหนักได้ดังนี้ค่ะ อ่า ปลาได้กี่กิโลคะ สามกิโล ไก่ได้สองกิโล และกุ้งได้สองกิโลกับอีกเท่าไหร่คะ ดูเช็คกันสิ สองกิโลกับอีกห้าขีดเนาะ สองจุดห้ากกแล้วกัน โอเคค่ะ เรียงจากน้อยไปหามากค่ะนักเรียน เรียงข้อมูลน้ำหนักจากน้อยไปหามากค่ะ อะไรคะ อันดับหนึ่งไก่ อันดับสองกุ้ง และ อันดับสามปลาค่ะ ไก่กุ้งปลาข้อไหนคะ ข้อที่สองค่ะ นะคะข้อที่ถูกต้องคือข้อสองค่ะ อ่าโอเคมาดูข้อต่อไปค่ะเป็น เอ็น ที ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ส้มสี่กิโลกับอีกแปดขีดมังคุด สามพันห้าร้อย กรัมมะม่วงจุดๆๆคุณแม่ไปตลาดซื้อผลไม้สามชนิดคือส้ม มังคุดและมะม่วง โดยมีน้ำหนักรวมกัน ทั้งสามชนิดเป็นสิบห้ากิโลค่ะ เขาถามว่าคุณแม่ซื้อมะม่วงมาเท่าไหร่ ทำยังไงคะ เทคนิคก็คือ ต้องนำส้มมารวมกับมังคุดแล้วก็มารวมกับมะม่วงค่ะให้ได้เท่ากับสิบห้ากิโลกรัมนะคะ อันดับแรกเราก็ นำส้มก่อนนะคะ สี่กิโลกรัม กิโลกรัมกับกรัมนะคะ กับอีกแปดขีดนะคะแปดขีดก็คือ แปดร้อยกรัมเนาะ แปดร้อยกรัมค่ะทำหน่วยให้เหมือนกันเนาะ สี่กิโลกับอีกแปดร้อยกรัมค่ะ อันนี้คือส้มเนาะ ต่อไปค่ะ นำมาบวกกับมังคุดค่ะมังคุด สามพันห้าร้อย กรัมค่ะ อ่า หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเนาะมังคุดก็คือ สามพันห้าร้อย กรัมก็คือสามกิโลกรัมกับอีกห้าร้อยกรัมค่ะ นำมาบวกกันนะคะ โอเค แปด เก้า สิบ สิบสาม เจ็ด อ่ามังคุดกับส้มรวมกันแล้ว เจ็ดกิโลกรัมกับอีก หนึ่งพันสามร้อย กรัมค่ะ หนึ่งพันสามร้อย กรัมก็คือ หนึ่งกิโลกรัมกับอีกสามร้อย กรัมค่ะก็เลยกลายเป็นแปดกิโลกรัม กับอีกสามร้อยกรัมค่ะ อ่าทีนี้เขามีน้ำหนักทั้งสามชนิดรวมเป็นสิบห้ากิโลค่ะ เพื่อที่จะหาคำตอบนักเรียนก็นำ น้ำหนัก ทั้งหมด สิบห้ากิโลค่ะ มาลบกับ แปดกิโลกับอีกสามร้อยกรัมค่ะ ถึงจะได้น้ำหนักที่เหลือของมะม่วงก็จะทราบน้ำหนักของมะม่วงค่ะ ศูนย์ลบไม่ได้ค่ะก็ยืมสิบห้ามาหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมค่ะ อ่า ก็เอามาลบได้เนาะก็เหลือเจ็ดร้อยค่ะ เจ็ดร้อยกรัมนะคะ เจ็ดร้อยกรัม ส่วนสิบสี่ลบแปดเหลือเท่าไหร่คะ แปด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ก็ เหลือเท่าไหร่คะ หกกิโลกรัมกับอีกเจ็ดขีดคือน้ำหนักของมะม่วงค่ะ มีไหมคะ หกกิโลกรัมกับอีกเจ็ดขีดหรือเจ็ดร้อยกรัมค่ะมาดูตัวเลือกค่ะ อ่ามีตัวเลือกค่ะ ข้อที่สามค่ะ ไหนคะถูกต้องไหมคะ